คุณพี่สาวนีคะเห็นบอกว่าเป็นโรคกระดูกเสื่อมจริงๆแล้วเนี่ยโรคกระดูกเสื่อมทางเดียวเลยคือการทานยาถูกไหมคะ
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
และตอนนี้เนี่ยคือไม่อยากจะเชื่อว่าสินแร่จะสามารถช่วยได้อะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้เดี๋ยวให้พูดถึงอาการที่เป็นอยู่ในเรื่องของกระดูกเสื่อมตอนนั้นเป็นไงคะ
ก็ตอนนี้เสื่อมทั้งตัวค่ะ
เสื่อมทั้งตัว
ไม่ค่ะคือไปเอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาลนะคะคุณหมอบอกข้อที่5เสื่อมแล้วก็ทรุด
คือ อ่า ค่ะ
เสร็จแล้ว ก็หมอก็จ่ายยาแก้ปวดมาตลอดก็ทานยาเรื่อยมาค่ะไปไปมาๆเสร็จแล้วก็อ้าวมาสะโพกหมอจะผ่าตัด
ค่ะ
สะโพกเมื่อปี53เปลี่ยนสะโพกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คือน้องสาวเนี่ยคือเป็นเหมือนกันแล้วเขาเปลี่ยนมาแล้วก็เห็นอาการเขาก็คือไม่ไปหาหมอเลย
อืม
ก็คิดว่าคุณหมอคงไม่กล้ามาผ่าที่บ้าน
อ๋อ เดี๋ยวนะ
ก็คือรักษาตัวได้มาคืออาหารเสริมบ้างอะไรบ้างเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ย
ค่ะ
นี่หนูเนี่ย
อ่าป้าหนูป้าหนู
อ่ะเขาก็บอกไปนอนโดมกันอ่ะไปก็ไป
อ่า
ก็เลยไปนอนก็รู้สึกประทับใจอะค่ะ
เดี๋ยวนะกลัวหมอ
กลัวหมอ
กลัวกลัวหมอแต่ไปแต่ก็คือแบบป้าหนูชวนไปปุ๊บไปนอนโดมก็คือไปเลยแล้วตอนนั้นรู้ไหมคะว่าโดมคืออะไร
ก็ ไปนอน ไม่ทราบนึกว่าเขาพาไปไหนก็ไปอยู่บ้านทุกวันทุกวันก็เบื่อแล้วอะ
โอ้ อะตอนนั้นความเจ็บปวดเราเจ็บปวดยังไงบ้างเรามีอาการยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ อ๋อ มัน อย่าง คือเดินเนี่ยแค่นี้กับแค่นี้ก็เจ็บแล้วอะไปนอนโดมนี่คือไปเองก็ไม่ได้
ค่ะ
ต้องมีคนอารักขาขับรถไปให้อะไรให้ก็คือไม่ค่อยสะดวกเสร็จแล้วไปนอนมาสองคนกับน้องสาวสองคอร์ส
อืม ค่ะ
ก็อยู่มาวันหนึ่งป้าหนูก็เอาเสื้อมาให้อีก
อ่าเป็นเสื้อโอ้ย
โอ้ย
วันนี้ก็ใส่มานี่นี่นี่เห็นขอบอยู่นะคะใส่มาด้วย
ก็
เป็นไงต่อคะ
คือนึกในใจนะสงสารสามีอะนะ คือ โอ้โหมีเมีย
แหวนแร่ใช่ไหมคะ
ไม่คืออาหารเสริมก็ทานอะไรคือใช้เงินเยอะแยะมากก็เกรงใจเขาอะนะถึงเขาจะไม่บ่นเขาไม่ว่าอ่ะ
ค่ะ
อ่า
ไอเตียงไฟฟ้า
ใช่เตียงอินฟราเรด
บ้านเขามีเตียงไฟฟ้าด้วย
เตียงไฟฟ้าเอาไว้ทำอะไรคะ
ไว้นอนสุขภาพ
อ๋อลงทุนคือไปซื้อเตียงไฟฟ้า
แสนกว่า ของน้องสาว
โอ้
ก็
อะแล้วยังไงต่อ็คะ
เสร จแล้วก็เสื้อก็อยู่ในเก๊ะ
อืม
ไม่อยากใส่ใช้เงินเปลืองสุขภาพไม่ดี คือสงสารสามีก็มานึกดูอีกมุมกลับหนึ่งถ้าเราเป็นอยู่อย่างเงี้ยวันหนึ่งสามีไปช่วยงานวันหนึ่งสามีไปนู่นไปนี่แล้วก็นั่งเป็นคนแก่นั่งมองสามีไม่อยากเป็นลองดูใส่เสื้อเอ๊ะใส่มันก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือให้มันแนบตัวที่ท้อง
ค่ะ
2-3 วันรู้สึกว่า พอถอดเสื้อมารู้สึกมันเบาอ่ะมันเบาที่ท้อง
มันเบา แล้วในขณะที่เราใส่เรารู้สึกยังไงบ้างคะมีแบบรู้สึกวูบวาบไหมหรือรู้สึกแบบ
ไม่ค่ะคืออาการคนอาจจะไม่เหมือนกันเพราะว่าตัวเองก็มีโรคในตัวเนี่ย
ร้อนหรือว่าอะไรไหมคะ
ห้านิ้วนี่ไม่พอกับโรค
โอ้โหคือ
คือเป็นคนป่วย
มรดกหรือเปล่าคะ
ใช่ ก็เสร็จแล้วก็ดีอะนะก็นึกในใจเออถ้าดีตัวเดียวเนี่ยไม่น่าจะพอ
ค่ะ อ่าความคิดเพิ่มละ
ก็เอา สองตัว
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่มเป็นสอง
แล้วสองตัวแล้วก็เอาไปให้น้องสาวอีกตัวหนึ่งน้องสาวสองคนก็สองตัวเขาก็บอกเออดีขึ้น
ค่ะ อืม
แล้วที่แอบมองตัวเองอยู่ประจำก็คือในห้องนอนเนี่ย
ค่ะ
จะมีกระจกสองด้าน
ค่ะ
เวลาเดินเดินใส่ชุดนอนอะนะ
ค่ะ
ก็แอบมองด้านข้างน่ะเอ๊ะ
อ่า
รู้สึกเหมือนเนี่ยตรงเนี้ย มันมีความรู้สึกว่ามัน
ผอมลง
มันบางลงอย่าว่าผอมเลย
อ่ะเอาละ
น่าเกลียดเพราะว่าตรงนี้มันไม่ใช่ผอมไงมันเหมือนเอามันบางลงอะไรเงี้ย
โอเค บางลงเออ
ใช่
ตัวเบาไหมคะ
ใช่แล้วคุณหมอ
รู้สึกตัวเบาไหมเวลาเราถอดเสื้อผ้า
ใช่ใช่
อ่า
แล้วคุณหมอก็คือสั่งตลอดทุกครั้งที่ไปหาหมอ พยายามทำตัวให้เล็กลงนะครับ
เออ
ก็มันทำไม่ได้ถุงน้ำดีก็ไม่มีนะ10 กว่าปีแล้วเนี่ยตัวเองอ่ะ
ค่ะ
ก็ต้องดูแลสุขภาพ
อืม
ตลอด ตรงนี้คือตัวเราเนี่ยนะก็คิดอยู่เสมอว่าพระเจ้าให้ร่างกายมาเราก็ต้องดูแลถูกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่ารดน้ำอย่างเดียวไม่พรวนดินไม่ใส่ปุ๋ยไม่ใส่ปุ๋ยนะ
อ่า
ต้นไม้คงไม่งามดอกคงไม่สวยอย่างเช่นตัวเองเนี่ยรดแต่น้ำมาก่อนไม่เคยบำรุง
นี
ตอนนี้ต้องพัฒนาแล้ว
่ อ่าแต่พูดถึงนะคะผิวพรรณที่ได้นี่ก็คือเหมือนแบบดีขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วตอนที่ไปนอนโดมครั้งแรกเนี่ยเรามีความรู้สึกเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
เบาตัวมาก
กับอาการที่เราเป็นอยู่
เดินเนี่ยจะเดินขาเป๋ๆคือมองไปคนที่ไม่รู้จักเดินปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมองเลยเพราะว่าเราเดินเดินโยกเยก
ค่ะ อ่า
จากออกจากเตียงอะนะสักประมาณแค่นี้มาถึงเนี่ยมีความรู้สึกว่าตัวเองไม่โยกแต่พอหลุดไปนี่คือเราเป็นเยอะอะ
อื
มันก็ยังเป็นอยู่
ม ค่ะณตอนนั้นทรมานไหมคะ
ค่ะ ไม่ต้องบอก <laughs> ทางตัว
ประเภทที่ว่ายังไม่เข้าแล้วขาเดินคนละทางอะ
โอ้
ใช่
แบบนั้นเลยเหรอคะ
ขามันเท้ามันเยียงปกติคนเดินจะเดินอย่างนี้ใช่ไหม เท้ามันไปอย่างนี้อะเหมือนเป็ดอะ
โอ้โห ก็คือว่าเป็นเยอะนะคะ แล้วณตอนนี้เนี่ยใช้บริการโดมไปประมาณกี่ครั้ง
ก็ ซื้อเป็นคอร์สนะคะ
ซื้อสองคอร์ส
สองคอร์ส
และอาการ
ก็ดีขึ้น
เหนือความคาดหวังไหมคะ
ก็ ไม่คิดว่ามันจะดีมาแบบนี้อ่ะ
พอได้ลองแล้วรู้สึกดีขึ้นก็เลยได้เพิ่มเป็นอีกคอร์สหนึ่งเป็น2คอร์สถูกไหมคะ
ใช่
อ่ะแล้วเรามีการบอกต่อไหม
ก็ชวนน้องไปไงเราสนับเข่าไอ้ตรงเนี้ยก็ซื้อใช้อยู่
อืม อืมเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีดีค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราเดินเนี่ยกระดูกถ้าเกิดคนที่มีปัญหาเรื่องของข้อเข่าหรือว่ากระดูกเนี่ยเวลาเราเดินมันจะดังกระดูกอะข้างในมันจะลั่น
มันจะปวดข้างในเนี่ย
แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีขึ้นนะคะ
เดินเหินอะไรได้สะดวกสบายขึ้นไหมคะ
ใช่รู้สึกคล่องตัวขึ้น
คล่องตัวขึ้น
แล้วอีกอย่างหนึ่งคนที่เป็นกระดูกเสื่อมเนี่ยถ้าน้ำหนักตัว ลดลง
เยอะอะไรเงี้ยอ่ะ
แล้วก็เบาตัวเนี่ยจะช่วยตรงนี้ได้เยอะ
อ๋อ
สังเกตจากตัวเองอะนะ
ค่ะ
ก็คิดว่าต้นไม้ต้นนี้ขอ ให้อยู่ยืนอีกนิดนึง
นะได้แน่นอนนะคะเพราะว่านะคะในส่วนตรงนี้เองก็เดี๋ยวมีผลิตภัณฑ์นะคะสุขภาพอีกเยอะแยะมากมายแต่ตอนนี้เริ่มดูแลตัวเองแล้วนะคะด้วยผลิตภัณฑ์ของทาง Megalife ขอบคุณมากเลยนะคะ